สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเสือหลงสามเล่าในวันที่
ပူပေါင်း မစင်လိုက်
ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาครับครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การรบกันที่ในประเทศเมียนมานะครับการปะทะกันนะครับก็จะมีรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในวันนี้ก็เกิดขึ้นที่
မမြင် ရဘူး ဒီတခါမှ လူပြ တယ်မှာတို့ ပူပေါင်းကတော့ အဲ
เค ไอ เอ และฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายคามายานะครับที่ได้ขนกำลังขึ้นไปจู่โจมตีที่พื้นที่ เค ไอ เอ และภาคใต้นะครับประเด็นแรกก็ผมจะพาพี่น้องมาที่ภาคใต้กันก่อนนะครับภาคใต้ก็อย่างดูเดือดเช่นกันนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายคามายาสามศูนย์สองนะครับที่ได้บุกเข้าในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่ภาคใต้ที่เป็นหมู่บ้านมินตานะครับก็มีการบุกรุกเข้าไปถึงหมู่บ้านมินตาและมีการไปเผาบ้านพี่น้องประชาชนนะครับและภายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน พี ดี เอฟ นะครับก็ได้ทราบข่าวว่าภายกองทัพลูกน้องมินอลายนะครับที่ได้บุกรุกเข้ามาในหมู่บ้านมินตาของพี่น้องประชาชนภาคใต้นะครับก็ไม่ห่างไกลจากกินโอนะครับก็หมู่บ้านก็ติดกันจังหวัดกินโอนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอไลนะครับที่ได้เข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนและมาเหยียบดักระเบิดของกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่ได้วางแผนไว้นะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอไลนะครับมาเผชิญหน้ากับกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่ได้ประจำการตามหมู่บ้านต่างๆนะครับและเข้ามาทางในพื้นที่ของมินตานะครับทำให้กลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนไล่ดับทหารพม่าไปไม่ต่ำกว่า สิบแปด นายและมีการได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ กว่านายนะครับเพราะว่าทหารพม่ามีการสูญเสียมากกว่านะครับในพื้นที่ต่างๆที่เกิดการปะทะกันในเขตภาคใต้นะครับก็ได้ว่ามีการเกิดขึ้นบ่อยครั้งเป็นประจำทุกวันนะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้ตื่นตระหนกตกใจพากันหนีออกจากพื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนก็ได้พากันไปหาที่ปลอดภัยตามบ้านบาอุโบสถและทางโรงเรียนต่างๆที่มีการปลอดภัยนะครับแต่ฝ่ายกองทัพไม่นองนั้นนะครับก็ได้ใช้ทางอากาศยานและเฮลิคอปเตอร์เข้ามาจู่โจมตีในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับและมีการทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนทำให้บ้านเรือนและทรัพย์สินพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งสัตว์เลี้ยงพี่น้องประชาชนก็ได้ล้มตายประมาณสิบห้าตัวในพื้นที่ของมินตาก็ได้เกิดการปะทะกัน สองถึงสาม วันติดกันแล้วทั้งสองฝ่ายก็ไม่สามารถยุติได้และได้มี ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่กำลังเสริมกองพันเข้ามาในพื้นที่เป็นกองพันที่แปดนะครับพยายามจะเข้ามาบุกบ้านพี่น้องประชาชนก็มาเผชิญกับกองทัพลูกน้องมินลายเช่นกันนะครับที่ได้ประจำการตามหมู่บ้านมินตาต่างๆนะครับก็เป็นฝ่ายพกมินอ่องเช่นกันนะครับก็ได้มีการยิงกันไปมานะครับกองทัพลูกน้องมินลายขมายาที่เป็นขมายาสามศูนย์สี่และขมายาสามศูนย์หนึ่งนะครับก็ได้เผชิญกันและมีการยิงกันไปมานะครับถ้ากองทัพพม่าสู้รบกันเองในพื้นที่เมนตานะครับก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายที่เป็นกองทัพพม่าเช่นกันได้มีการสูญเสียเพิ่มขึ้นอีกแปดนายและบาดเจ็บเก้านายนะครับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านมินตารายงานมาว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้บุกเข้ามาเผชิญกันนะครับที่ได้เข้ามายิงกันเองนะครับก็มีการเผาบ้านพี่น้องประชาชนและลื้อไถทับสินพี่น้องประชาชนและทำลายรถและจักรยานยนต์ของพี่น้องประชาชนทิ้งเป็นจำนวนมากและมีการพยายามทำลายบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากณเวลานี้ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน พี ดี เอฟ ที่ได้มีในหมู่บ้านเข้ามาดักซุ่มโจมตีกองทัพลูกน้องมินลายนะครับก็ได้รับบาดเจ็บสี่นายและเสียชีวิตไปสามนายนะครับฝ่ายกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่ได้เข้าประจำการในหมู่บ้านมินตาในจังหวัดภาคใต้นะครับก็ได้ทำให้ฝ่ายกองกำลัง พี ดี เอฟ ไล่เปรียบกว่านะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ เหนือกว่าถ้าไม่มีทางอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องมินลายนะครับสามารถยึดค่ายของกองทัพมินลายได้นะครับแต่ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายได้ใช้ทางเฮลิคอปเตอร์สามลำเข้ามาสู่โจมตีหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับกองทัพลูกน้องมินลายนะครับยิงพี่น้องประชาชนเสียชีวิตสามคนและได้รับบาดเจ็บยี่สิบกว่าคนนะครับในภาคใต้ที่เป็นหมู่บ้านมินตานะครับในเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับเกือบบ่ายโมงก็ได้เจอกันกับกองทัพลูกน้องมินลายนะครับที่ได้บุกเข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนมาเจอทุ่นระเบิดขนาดใหญ่ของกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่ได้วางแผนให้กองทัพลูกน้องมินลายได้ล้มตายนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายก็ไม่พอใจและใช้ทางเครื่องบินขับไล่หรือเฮลิคอปเตอร์เข้ามาจู่โจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับเรามาต่อกันที่จังหวัดผาก้านนะครับที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องมินลายและ เค ไอ เอ และ เค เค ไอ โอ นะครับก็ได้มีการยิงปืนคกต่างๆนานาเข้าไปสู่กองทัพลูกน้องมินลายที่ได้บุกเข้ามาในเขตของผายคุณที่ได้ติดกับทางกะเหรี่ยงนะครับก็เปลี่ยนทางติดกับในเขตของกะเหรี่ยงก็ มีการเกิดการปะทะกันขึ้นสี่วันวันนี้แล้วนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลัง เค ไอ เอ รัฐกิน เค ไอ โอ รัฐกินที่ได้มีการประจำการเข้าไปตีฐานของกองทัพลูกน้องมินลายนะครับแต่ไม่สำเร็จก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายใช้ทางอากาศยานเฮลิคอปเตอร์เข้ามาจู่โจมตีอย่างหนักและมีการวางแผนยึดพื้นที่ต่างๆและปิดถนนทุกสายไม่ให้กองทัพรัฐกินเข้ามาในพื้นที่นะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายก็ได้มีการวางแผนเสริมทัพขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับที่ได้เสริมทัพขึ้นมาในพื้นที่ของรัฐกินก็เป็นกองพันที่หนึ่งกองพันที่สี่สี่กองพันที่เก้าศูนย์กองพันที่สามสองกองพันที่สองหกนะครับที่ไล่เสริมทัพขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับภายทางรัฐกิน เค ไอ โอ เค ไอ เอ ก็ได้ดูเดือดและเกิดการประทะกันอย่างรุนแรงนะครับการสู้รบกันก็ถือว่าเป็นการรุนแรงจะมีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายได้มีการตึงเครียดอย่างหนักไล่ขวนทางเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขับไล่มาจู่โจมตีในพื้นที่ของรัฐกินอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ฝ่ายทหารรัฐกินได้เสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่าแปดสิบนายและพร้อมทั้งพลเรือนที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็ทำให้ฝ่ายกองทัพรัฐกินมีการล้มตายเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากเพราะว่าถูกลูกใหญ่ของกองทัพลูกน้องมินลายทิ้งระเบิดใส่ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับทางเข้าของหมู่บ้านรัฐกินมิตรีนานะครับก็ได้มีไผ่กองทัพลูกน้องมินลายนะครับยิงปืนใหญ่มาทางอากาศตกใส่หมู่บ้านของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่าร้อยหลังคาเรือนและมีพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นนะครับภายกองทัพรัฐกิน เค ไอ เอ นะครับที่ได้ประจำการตามพื้นที่และทางเข้าของมิตินาและที่ติดกับที่ติดกับกระเรียงภายข้านนะครับก็ได้มีการเข้ามาสู่ในจังหวัดภายก้านอย่างต่อเนื่องนะครับภายกองทัพลูกน้องเมืองรายก็ได้มีการขนขบวนและอาวุธยุทโธปกรณ์เสบียงอาหารต่างๆนานาที่จะเข้ามาในพื้นที่ในพื้นที่ของกองทัพ เค ไอ เอ อารักัน เค ไอ โอ นะครับที่ได้เกิดการประทะกันไหวนะครับในวันนี้ก็ได้เกิดการทางเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องเมืองลายไล่ใช้ทางจังหวัดถึงระเบิดใจบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับและมีรายงานมาว่าฝ่ายพี่น้องประชาชนชาวรัฐกิน เค ไอ โอ เค ไอ เอ นะครับมีการล้มตายและได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากและฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายนะครับก็พยายามเสริมทัพขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับฝ่าย เค ไอ โอ เค ไอ เอ ก็ได้จู่โจมตีกระหน่ำยิงนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายก็มีการล้มตายสามสิบสองนายและบาดเจ็บเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ ในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีได้มีฝ่ายขบวนของกองทัพลูกน้องเมืองลายยิงปืนใหญ่เข้ามาในเขตของรัฐกิน เค ไอ เอ เค ไอ โอ นะครับทำให้ ทั้งสองฝ่ายได้เกิดการประทะกันยิงกันสนั่นหวั่นไหวเสียงปืนหลังไปทั่วทุกทิศทุกทางนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพรัฐกิน เค ไอ โอ เค ไอ เอ ได้มีการได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพรัฐกิน เค ไอ โอ เค ไอ เอ ก็อยู่ภายใต้ของโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ และภายใต้ของ ยู ดับเบิลยู เอส เอ บ้าแดงที่ค้ายาเสพติดระดับโลกนะครับก็เป็นกองทัพนี้ที่ทำผิดกฎหมายมาปียาวมายาวนานนะครับผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ระดับโลกของ ยู ดับเบิลยู เอส เอ บ้าแดงที่ได้เป็นผู้นำของ เค ไอ โอ เค ไอ เอ โกก้าง เอ็ม เอ็น พี เอ เอ นะครับก็ได้เกิดการปะทะกันนะครับก็ได้มีกองทัพโกก้าง เอ็ม เอ็น พี เอ เข้ามาช่วย เค ไอ โอ เค ไอ เอ ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องมินลายนะครับฝ่ายโกก้าง เอ็ม เอ็น พี เอ นะครับได้มีการล้มตาย สิบห้า นายและบาดเจ็บ สามสิบกว่านายนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายทิ้งระเบิดลูกใหญ่ลงใส่ค่ายของโกก้าง เอ็ม เอ็น พี เอ นะครับโกก้าง เอ็ม เอ็น ที เอ ที่อยู่ประจำการที่เมืองโกนะครับก็ได้มีการประสานงานให้เสริมทัพและขยายกองพลเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับก็ได้มีการวางแผนที่จะรวมหัวการโจมตีกองทัพลูกน้องมินออนไลน์นะครับณเวลานี้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินออนไลน์ได้เปรียบกว่านะครับครับสำหรับสถานการณ์การรบกันที่ในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันที่เมืองโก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 กัง เอ็ม เอ็น พี เอ เอ นะครับวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดตามด้วยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกๆท่านครับ